สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ปืนเชื่อมลวดนะครับเชื่อมลวดพลาสติกนะครับ ใช้ซ่อมกันชนหรือว่างานพลาสติกงาน อื่นๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะทั่วไปของปืนนะครับจะมีรูสำหรับเสียบลวด อันนี้สั่ง ในเว็บนะครับสั่งออนไลน์นะครับอันนี้ก็จะเป็นลวดที่เขาแถม มากับตัวเครื่องนะครับก็จะมีอยู่สี่แบบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดว่า เราจะใช้ลวดแต่ลักษณะงานต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะ ในส่วนชิ้นงานที่เราจะซ่อมนะครับเป็นบังโคลน บี โอ นะครับแตกประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะลวดเชื่อมแล้วก็วิธีการใส่ลวดเชื่อมนะครับ กดเข้าไปเบาๆนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปที่ชิ้นงานได้ทันที กดยิงแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ตัวนี้คือ ดึงขึ้นเร็วเกินไปนะครับตัวนี้มันติดขึ้นมาต้องต้องยิงแล้วก็ ปล่อยแล้วก็ค่อยดึงออกนะครับ เราใช้คีมตัดออกนะครับ ตัดง่ายครับลวดตัวนี้ สรุปการใช้งานโดยรวมนะครับก็ ผมว่ามันเป็นการใช้งานที่ที่รวดเร็วสะดวกนะครับ ใช้งานคล่องนะครับ ใช้สำหรับงาน diy ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ชิ้นงานที่ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ